สวัสดีครับผมจ้านะครับจากช่องเล่าหนังสตูดิโอวันนี้ผมจะมาเล่าหนังเก่าให้ฟังเรื่องหนึ่งหนังมีชื่อเรื่องว่า Equals เป็นเรื่องราวของหนุ่มสาวคู่หนึ่งในอนาคตนะครับที่มนุษย์บนโลกอ่ะอยู่กันแบบไร้ความรู้สึกไม่มีความรักมานานแสนนานแล้วแล้วมันก็เกิดโรคประหลาดขึ้นนะครับซึ่งคนที่เป็นโรคติดต่อนี้จะมีอารมณ์ความรู้สึกต่างไปจากผู้คนทั่วไปแล้วเรื่องราวของหนุ่มสาวคู่นี้จะจบลงยังไงพวกเขาจะอยู่ในสังคมไร้ความรู้สึกแบบนี้ได้หรือไม่นะครับผมจะเล่าให้ฟังแต่ก่อนจะไปฟังผมขอกำลังใจด้วยนะครับคนละหนึ่งไลค์ แล้วตอนนี้นะครับเพื่อนๆสามารถช่วยสนับสนุนทางช่องได้ด้วยการเลือกไปที่รายละเอียดใต้คลิปผมได้ทำลิงก์สินค้าของทาง Shoppee ไว้แล้วเพื่อให้เพื่อนๆสามารถกดซื้อสินค้าที่ใช้อยู่แล้วในชีวิตประจำวันแล้วทางช่องก็จะได้รับค่านายหน้าเล็กน้อยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานในการทำคลิปดีๆออกมาให้ชมกันนะครับ ขอบคุณครับ หนังเปิดเรื่องมาที่ไซรัสที่กำลังตื่นนอนในห้องพักบนตึกที่ทันสมัยนะครับห้องนอนของเขาว่าถูกควบคุมด้วยระบบเทคโนโลยีเตียงและตู้เสื้อผ้าก็ถูกจัดเก็บเองอัตโนมัติหลังจากการใช้งานเสร็จแล้วตอนจะไปทำงานก็มีรถไฟฟ้ามารับส่งผู้คนไปยังหน่วยงานต่างๆไซรัสนะครับทำงานในตำแหน่งนักวาดภาพประกอบซึ่งผู้คนที่ทำงานในแผนกของเขาก็ใส่ชุดเหมือนกันหมดมีหน่วยงานสวัสดิการคอยควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิดมีการสแกนมือก่อนเข้าอาคารการทานอาหารก็ใช้แบบบริการตัวเองด้วยตู้อัตโนมัติและอาหารเหล่านี้ก็ถูกควบคุมปริมาณและก็สารอาหารด้วยทุกคนอยู่แบบไม่มีความรักและไม่มีความเอื้ออาทรต่อกันไม่ต่างอะไรกับหุ่นยนต์นะครับและการคบหาและชอบพอกันแบบชู้สาวก็เป็นสิ่งต้องห้ามสำหรับที่นี่และถ้าหากใครไม่เชื่อเกิดตั้งท้องขึ้นมาก็จะต้องถูกส่งไปยังศูนย์รักษาโรคที่เรียกว่าเดอะเดนคนส่วนใหญ่ที่ถูกส่งไปที่นั่นนะครับก็มักจะจบลงด้วยการฆ่าตัวตายเพราะต้องถูกกดดันต่างๆสารพัดแล้วฉากก็ได้ตัดมาที่โลกส่วนตัวของไซรัสนะครับซึ่งมันก็เหมือนกับคนอื่นๆที่มีระบบการกินอาหารในห้องพักมีการฝึกเกมการใช้สมองในสถานที่ทำงานก็มีการประชาสัมพันธ์แบบเรียกว่าล้างสมองเลยก็ได้นั่นก็คือการห้ามมีเพศสัมพันธ์การแตะเนื้อต้องตัวและการพูดคุยกันแบบสนิทสนมถือเป็นเรื่องต้องห้ามนอกจากใครนะครับที่เป็นโรค เอส โอ เอส ซึ่งโรคนี้จะทำให้ผู้คนมีความรู้สึกมีความรักและเอื้ออาทรต่อคนอื่นซึ่งใครนะครับที่มีลักษณะแบบนี้ก็จะถูกนำตัวไปบำบัดที่เดอะเดนและคนที่เมืองนี้นะครับก็ถือว่าใครที่มีโรค เอส โอ เอส น่ะเป็นผู้ผิดปกติต้องการไม่ให้ออกมาอยู่ปะปนกับคนอื่นและคนภายนอกเมืองนี้ก็ไม่สามารถเข้ามาที่เมืองแห่งนี้ได้เหมือนกัน แล้วอยู่มาวันหนึ่งนะครับไซรัสก็ได้ไปพบกับแผนที่ของเมืองเพนินซูล่าที่ข้อมูลบอกไว้ว่ามันเป็นเมืองเก่าที่ไม่เจริญและในระหว่างที่เขาทำงานอยู่นะครับเขาก็ได้เจอกับคนในเมืองนะก็ได้ฆ่าตัวตายผู้คนส่วนใหญ่ก็ไม่สนใจกับเหตุการณ์แบบนี้นะครับแต่ไซรัสก็เริ่มสังเกตเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นแต่เธอก็ข่มใจไว้ไม่ให้คนอื่นเห็นไซรัสก็เลยเริ่มสนใจในตัวของเธอ ต่อมาไซรัสและคนอื่นอีกหลายคนนะครับก็มานั่งดูการถ่ายทอดการส่งยานอวกาศไปนอกโลก ซึ่งคนในเมืองนี้ก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก ทุกคนกำลังจดจ่อรอดูการลงสำรวจของยานอวกาศ แต่ไซรัสก็เริ่มมีอาการผิดปกตินะครับ เขาเริ่มสนใจมองหญิงสาวที่ทำงานร่วมกับเขาที่มีชื่อว่านีอา เธอก็มีพฤติกรรมผิดปกติเหมือนกันกับเขา เธอนั่งคิดอะไรโดยไม่ได้สนใจการถ่ายทอดยานอวกาศเหมือนคนอื่นแล้วไซรัสนะครับก็เริ่มรู้ว่าตัวเองผิดปกติ เพราะว่าเขาเริ่มมีความรู้สึกต่อนีอา เขาได้มีโอกาสนำเสนอเรื่องราวของเมืองเพนินซูล่าที่เขาค้นพบ ว่าคนเมืองนี้มีการเกื้อกูลกัน แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่แตกต่างกับเมืองที่เขาอยู่ให้เพื่อนร่วมงานฟัง เขาเริ่มมีอาการที่ไม่เหมือนกับคนเมืองนี้มากขึ้นทุกทีแล้วนะครับ เขาเริ่มฝันจนละเมอลุกขึ้นไปชนกับผนังห้องจนหัวมีรอยช้ำแล้ววันต่อมานะครับไซรัสก็ได้ไปพบกับหมอเพื่อตรวจว่าเขาเป็นโรค เอส โอ เอส หรือเปล่า ขณะที่รอหมอเรียกอยู่ เขาก็ได้เจอกับโจนัสที่มารอตรวจเหมือนกันกับเขา โจนัสมีพฤติกรรมไม่เหมือนคนในเมืองนี้นะครับ เขามีความเอื้อเฟื้อเห็นอกเห็นใจคนอื่น โจนัสบอกว่าเขาเป็นโรค เอส โอ เอส ระยะที่สองแล้ว แล้วขณะที่นั่งคุยกันอยู่นะครับ เขาก็สังเกตเห็นหญิงสูงวัยรายหนึ่งที่มารอเหมือนกัน เธอมีน้ำตาไหลขณะนั่งคิดอะไรอยู่ ทำให้ไซรัสรู้สึกแปลกใจ และพอหมอซักประวัติของเขาแล้วก็เจาะเลือดตรวจด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย หมอก็วินิจฉัยว่าไซรัสเป็นโรค เอส โอ เอส ระยะเริ่มต้น หมอก็เลยให้ยาต้านเชื้อมากินนะครับ แล้วหมอก็ยังบอกอีกว่าเขาไม่ได้ติดเชื้อโรคมาจากเพื่อนร่วมงานและยังสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ เขาก็ถามหมอนะครับว่าถ้าเขากินยาแล้วไม่หายต้องไปที่เดดเดนใช่เปล่า หมอก็บอกว่าอย่าเพิ่งคิดมากไป ขณะนี้ทางศูนย์ของเรากำลังคิดค้นยารักษาโรคนี้ได้แล้ว และเมื่อกลับมาจากหาหมอนะครับ เขาก็ไปทำงานต่อ พอสแกนข้อมือเพื่อเข้าทำงาน ข้อมูลก็ได้แสดงบอกว่าเขาติดโรค เอส โอ เอส ระยะที่หนึ่ง หัวหน้างานก็ถามว่าเขาไปไหนมา ทำไมเพิ่งมาทำงาน ไซรัสก็โกหกไปนะครับว่าไปกินน้ำชามา แต่หัวหน้าก็มองเห็นรอยช้ำที่หน้าของเขานะครับ ไซรัสก็โกหกตอบไปว่าเขาได้รับบาดเจ็บจากการไปเล่นไทเก๊กมาแต่ทว่านะครับ ก็มีเพื่อนคนหนึ่งอ่ะบอกว่าเมื่อวานไซรัสไม่ได้ไปเล่นไทเก๊ก แต่แล้วนีอานะครับก็แก้ต่างให้ว่าเธอเห็นเขาไปเล่น ไซรัสก็รู้สึกว่านีอามีความเอื้ออาทรต่างจากคนอื่น หลังจากนั้นนะครับ พอไซรัสไปรับยาต้านทานโรค ทางหน่วยงานก็ได้ส่งข้อมูลเรื่องการรักษาโรค เอส โอ เอส ให้เขาตลอดเวลา ว่าระหว่างนี้ให้กินยาต้านไปก่อน ทำให้เขารู้สึกระแวงและสับสนนะครับเขาแอบมองนีอาตลอดเวลาทั้งเวลาทำงานและเวลาพัก เขาสนใจเธอมากนะครับ แต่ก็ต้องปกปิดไม่ให้คนอื่นเห็น และไซรัสก็เริ่มจะไม่กินยาตามที่หมอสั่งด้วย แล้ววันหนึ่งนะครับ เขาก็ได้เข้าไปคุยกับนีอาเรื่องการทำงาน แต่จริงๆแล้วอ่ะเขามีแผนอยากไปคุยแล้วก็แอบตีสนิทกับเธอมากกว่า แต่การคุยกันนั้นนะครับ ก็มีคนคอยจับตาดูทั้งคู่อยู่แล้วค่ำคืนหนึ่งหลังจากเลิกงาน ไซรัสก็ได้แอบเข้าไปเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ของนีอาเพื่อฟังเสียงที่เธอบันทึกเอาไว้ เขาเก็บเอาเสียงของเธอไปนอนคิดถึงนะครับ จากนั้นเขาก็แอบตามเธอจนเธอต้องขอร้องไม่ให้เขาตามมา เขาเห็นว่านีอามีพฤติกรรมไม่เหมือนกับคนอื่นเลย ก็เลยถามเธอนะครับว่าเธอเป็นโรค เอส โอ เอส หรือเปล่า ซึ่งเธอก็ตอบปฏิเสธ แต่สุดท้ายนะครับไซรัสก็จับได้ว่าเธอติดโรคนี้เหมือนกันกับเขา แต่เธอแอบเก็บอาการเอาไว้ แล้วไซรัสก็แอบมองดูเธอตอนเลิกงานนะครับ แล้วก็รู้ว่าเธอมีอาการแปลกๆเหมือนกับเขาเลย แล้วไม่นานนะครับ ทั้งคู่ก็หักห้ามใจไม่ไหว ทั้งสองคนแอบคบหากันแล้วก็แอบอยู่ด้วยกัน ซึ่งมันก็เสี่ยงมากนะครับที่คนอื่นจะรู้ ถ้าหากมีใครรู้ก็ต้องตายสถานเดียว นีอารับสารภาพกับเขาว่า เธอติดเชื้อมาปีกว่าแล้ว เธอไม่บอกใคร เธอกลัวการกินยา แต่เธอก็อยู่ได้เพียงแต่ต้องคอยควบคุมอาการ เธอบอกกับเขาว่าเราทั้งสองคนน่ะไม่ควรจะพบกันแบบลับๆอีก แต่จนแล้วจนรอดนะครับ ความต้องการที่อยู่ในใจก็ทำให้ทั้งสองคนมีอะไรกัน แล้ววันหนึ่งนะครับ หัวหน้างานน่ะก็จับได้ว่าไซรัสอ่ะได้แอบเข้าไปดูคอมพิวเตอร์ของนีอาจนเขาต้องสั่งห้ามให้ไซรัสทำแบบนั้นอีก ซึ่งมันจะอันตรายมากสำหรับเขา ไซรัสก็คิดมากนะครับว่ามันจะเป็นอันตรายต่อนีอาด้วย เขาก็เลยแอบคุยกับเธอว่าหัวหน้ารู้เรื่องที่เขาไปแอบเปิดคอมของเธอแล้ว และตอนนี้เขาจำเป็นต้องอยู่ห่างเธอไว้ก่อน นีอาก็เสียใจมากนะครับที่จะไม่ได้เจอกับเขาอีกนั่นก็เลยทำให้วันต่อมานะครับไซรัสได้ขอย้ายไปที่แผนกอื่น เพื่อไม่ให้นีอามีปัญหา เขาอ้างเหตุผลกับหัวหน้างานว่าเขาเป็นโรคแบบนี้ ควรที่จะไปทำงานไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร เขาก็เลยย้ายไปทำงานที่แผนกเกษตรกรรมนะครับ ขณะเดียวกันก็มีพนักงานคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าโดมินิกเข้ามาทำหน้าที่แทนไซรัส นีอาก็ไม่เป็นอันทำงานนะครับ เธอแอบคิดถึงเขาตลอดเวลา จนทำให้งานของเธอมีปัญหากับโดมินิก เพราะเธอส่งงานให้เขาล่าช้าไป แล้ววันหนึ่งนะครับ หลังเลิกงานไซรัสก็ได้ไปเจอกับโจนัส ทั้งคู่เดินคุยกันไป ไซรัสก็เล่าให้เขาฟังว่าเขาต้องขอย้ายงานเพราะกลัวว่านีอาจะเป็นอันตราย พอโจนัสได้ฟังแบบนั้นนะครับ เขาก็คิดว่าทั้งสองคนนี้รักกัน และมันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้ว โจนัสก็ถามว่านีอาติดโรคระยะไหนแล้ว ไซรัสก็บอกว่าเธอไม่ได้ไปตรวจแล้วก็ไม่ได้กินยา โจนัสก็เลยบอกว่าคนแบบนีอาเรียกว่าพวกแฝงตัวเขาก็เลยเล่าให้ฟังนะครับ ว่าเขาอ่ะเคยแอบมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนหนึ่งแต่สุดท้ายมันก็จบไม่ดี และยังบอกอีกว่าเขาอ่ะมีกลุ่มลับ มีคนที่เป็นโรคแต่ไม่ยอมไปตรวจแล้วก็ไม่กินยา ที่เรียกว่าพวกแฝงตัวอยู่ในกลุ่มนี้ด้วย และในกลุ่มของเราก็ยังมีหมอเบส และเขาก็จะพาไซรัสไปรู้จักเพื่อจะได้คุยและช่วยกันได้ นั่นก็เลยทำให้ไซรัสสนใจขึ้นมานะครับแล้ววันหนึ่งนะครับไซรัสก็แอบไปพบกับโจนัสกับพวกกลุ่มลับๆที่ติดโรคแต่ไม่ยอมกินยาไซรัสก็ซักถามพวกในกลุ่มนะครับทำให้รู้ว่าถ้าหากถูกส่งตัวไปที่ศูนย์เดอะเดนแล้วอ่ะส่วนใหญ่แล้วจะตายด้วยการฆ่าตัวตายหรือว่าถูกไฟฟ้าช็อตหมอเบสก็บอกว่ากลุ่มของพวกเราจะช่วยคนที่แฝงตัวด้วยการให้กำลังใจแต่จะไม่เข้าไปยุ่งด้วยโดยเด็ดขาดเพราะว่ามันเสี่ยงต่อชีวิตไซรัสนะครับก็ถามหมอเบสว่าถ้าหากมันเสี่ยงแล้วทำไมถึงไม่ย้ายที่ทำงานล่ะหมอเบสก็บอกว่าเธออยากทำงานกับคนที่มีความรู้สึกนึกคิดมากกว่า แล้วคืนหนึ่งนะครับนีอาก็ทนไม่ไหวเธอก็เลยแอบเข้าไปหาไซรัสถึงในห้องทั้งคู่ได้มีอะไรกันไซรัสก็บอกกับเธอว่าเขาอยากจะพาเธอหนีไปจากที่นี่ระหว่างนี้เขาอยากจะอยู่กับเธอให้มากที่สุดกลางวันก็ทำงานตามปกติส่วนกลางคืนก็มาอยู่ด้วยกันจนกระทั่งวันหนึ่งนะครับก็มีประกาศข่าวสารว่ามียา อี เอ็ม ไอ สามารถรักษาโรค เอส โอ เอส ได้เพียงแต่ฉีดเข้าที่คอของผู้ป่วยเท่านั้น ยานี้จะทำให้ผู้ป่วยกลับไปใช้ชีวิตได้เหมือนเดิม ทั้งคู่ก็ต่างเฝ้าดูข่าวนี้ด้วยกันนะครับ พวกเขาแอบคุยกันว่าถ้าหากได้รับยานี้แล้วอ่ะพวกเราก็จะลืมความรู้สึกดีๆระหว่างกันลงไป ทั้งคู่ก็จะไม่สามารถคิดถึงกันได้อีก พวกเขานะครับก็เลยคิดว่าจะไม่ยอมฉีดยานี้โดยเด็ดขาด จากนั้นนะครับทั้งคู่ก็แอบมาพบกับหมอเบสในกลุ่มลับ เพื่อจะหาทางหนีไปที่เมืองเพนินซูล่า โจนัสก็ได้เล่าเรื่องที่เพื่อนของเขาเป็นนักบิน พาเขาบินลาดตระเวน ซึ่งเขาเคยมองไปที่เพนินซูล่า มันเป็นป่าทึบๆเหมือนกับเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อน ขณะที่หมอเบสก็เล่าถึงเพื่อนที่เธอเคยรู้จักคนหนึ่งนะครับ ที่เธอเคยแอบหนีออกไปที่เพนินซูล่าเหมือนกันเมื่อหลายปีก่อน แต่ไม่รู้ว่าพวกเขาเป็นตายร้ายดียังไง แต่ก็มีเพื่อนในกลุ่มทักท้วงว่าไม่อยากจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วย เพราะว่ามันเสี่ยงที่จะทำให้คนในกลุ่มอาจถูกสอบสวนไปด้วย แต่โจนัสก็บอกว่ามาถึงขั้นนี้แล้วยังไงก็ต้องช่วยเหลือกันให้ได้ เขาบอกว่าถ้าหนีออกไปได้แล้วก็ไม่ต้องกลับเข้ามาอีก แล้วเช้าวันต่อมานะครับ โจนัสก็มาบอกกับไซรัสว่าพอไปถึงชายแดนแล้วให้ไปตามหาคนที่มีชื่อว่าโอลิเวอร์ เขาจะเป็นคนพาไป โจนัสก็อวยพรให้ไซรัสโชคดีนะครับ จากนั้นไซรัสก็ไปคุยกับนีอาถึงแผนที่จะหนีไปด้วยกันหลังจากคุยกับโจนัสมาแล้วไซรัสวางแผนว่าจะหนีไปวันเสาร์ โดยไปลงที่สถานีเวลลิงที่ใกล้ชายแดนมากที่สุด ซึ่งมันก็เหลือเวลาอีกเพียงสองวันเท่านั้น ทั้งคู่ก็ให้ความมั่นใจซึ่งกันและกันนะครับ แต่ทว่าวันต่อมาพอนีอาสแกนมือเข้าทำงานตามปกตินะครับ เธอก็ถูกเกณฑ์ไปพบหมอ เธอก็คิดว่าจะไปตรวจให้มันรู้ว่าเธอติดโรค เอส โอ เอส หรือเปล่า แต่ผลออกมามันกลับตาลปัตรนะครับ หมอเจาะเลือดพบว่านีอากำลังตั้งท้อง เธอก็เลยถูกจับส่งไปที่ศูนย์เดอะเดนทันทีทางด้านไซรัสนะครับก็มารอพบนีอา แต่ก็มารู้ข่าวว่าเธอถูกจับตัวไปแล้ว เขาพยายามหาทางช่วยนะครับ โดยไปหาโจนัส แต่มันก็ไม่พ้นสายตาของเพื่อนร่วมงานของโจนัสที่ไม่อยากให้เขาเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วย โจนัสก็เลยไปดักรอไซรัสนะครับ แล้วพอทั้งสองคนเจอกันไซรัสก็บอกว่านีอาท้องแล้วก็ถูกจับตัวไปที่เดอะเดนแล้ว เขาร้อนใจกระวนกระวาย นั่นก็เลยทำให้โจนัสนะครับรีบตักเตือนเขาให้มีสติ อย่าให้ใครเห็นอาการแบบนี้โจนัสจะไปขอร้องหมอเบสให้ช่วยเหลือ เพราะไม่มีคนอื่นที่สามารถช่วยเหลือได้แล้ว ให้ไซรัสกลับไปรอที่ห้องก่อน ระหว่างนั้นนะครับ หมอเบสและโจนัสก็แอบลักลอบเข้าไปช่วยเหลือนีอาออกมาจนได้ และทำการสลับตัวและก็ข้อมูลกับผู้หญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่าเอวา ที่ถูกจับตัวมาก่อนหน้านี้แล้วก็เสียชีวิตไปแล้ว แล้วก็ทำให้ข้อมูลของนีอาเป็นเอวาไป นั่นก็เลยทำให้เธอนะครับสามารถที่จะสแกนออกไปไหนก็ได้ หมอเบสและโจนัสก็ให้นีอาเปลี่ยนชุดให้เหมือนเป็นปกติแล้วหมอเบสก็รีบพาเธอหนีออกจากศูนย์เดอะเดน ขณะที่ไซรัสก็รออยู่ที่ห้องจนทนไม่ไหวนะครับ เขาก็เลยออกมาตามหานีอา จากนั้นไม่นานนะครับ ก็ได้มีประกาศออกมาว่าหมอเบสโจนัสและพรรคพวกอ่ะจะถูกจับกุมในข้อหาละเมิดกฎ พวกเขาจะถูกฉีดยา อี เอ็ม ไอ ที่เป็นยารักษาโรค เอส โอ เอส พอไซรัสนะครับได้ฟังประกาศ เขาก็เลยไปที่ศูนย์เดอะเดนเพื่อไปตามหานีอานะครับพอไปสอบถามกับเจ้าหน้าที่ พวกเขาก็บอกว่านีอาเสียชีวิตไปแล้ว ทำให้ไซรัสเสียใจมาก แต่ทว่าจริงๆแล้วนะครับ คนที่เสียชีวิตไปอ่ะคือเอวา เพราะว่าหมอเบสได้สลับข้อมูลของทั้งสองคนแล้ว ขณะที่นีอาเองนะครับพอกลับมาห้องก็ไม่เจอกับไซรัสเธอก็รอเขาด้วยความกังวลกระวายใจเพราะกลัวว่าไซรัสจะจับถูกยาไปอีกคนหนึ่งซึ่งยานี้จะทำให้เขาลืมเหตุการณ์ที่เขาและเธอมีความสัมพันธ์กันทั้งหมดทางด้านของไซรัสนะครับพอรู้ว่านีอาตายเขาก็เลยตัดสินใจจะไปกระโดดตึกแต่ก็เกิดเปลี่ยนใจขึ้นมาอย่างกระทันหันส่วนนีอานะครับเธอก็รออยู่ที่ห้องจนไซรัสกลับมาเธอดีใจมากกอดเขาไว้แน่นแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับไซรัสได้เปลี่ยนไปแล้วเธอเห็นรอยแผลที่คอของเขาก็รู้ว่าเขาอ่ะถูกฉีดยา อี เอ็ม ไอ มาแล้วไซรัสก็บอกว่าเขาคิดว่าเธอตายไปแล้วก็เลยตัดสินใจไปฉีดยาแล้วนีอานะครับก็เริ่มพบว่าไซรัสไม่เหมือนเดิมอีกแล้วเพราะว่าฤทธิ์ยานั่นเองเธอพยายามมอบความรักให้แก่เขาเพื่อให้เขาจำเหตุการณ์ต่างๆได้และบอกให้เขาว่าอย่ายอมแพ้ให้จดจำความรู้สึกดีๆก่อนที่ยามันจะออกฤทธิ์ไปมากกว่านี้นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เขาและเธอจะต้องหนีไปด้วยกันแล้วแล้วเช้าวันต่อมานะครับนีอาตื่นมาก็เห็นไซรัสแต่งตัวรออยู่เธอกลัวว่าเขาจะจำอะไรไม่ได้เธอก็เลยถามเขาว่ายังจะหนีไปกับเธอหรือเปล่าไซรัสนะครับก็ยังจำได้ว่าเขามีแผนจะต้องหนีไปกับเธอและพอได้เวลาทั้งคู่ก็หนีขึ้นไปบนรถไฟด้วยกันนีอาเริ่มไม่มั่นใจนะครับเพราะในระหว่างที่อยู่บนรถไฟอ่ะไซรัสก็ดูห่างเหินกับเธอมากเขานั่งที่นั่งห่างกับเธอแต่พอใกล้สถานีที่จะต้องลงนะครับไซรัสก็เริ่มมีความรู้สึกนึกถึงตอนที่เขามีความสุขกับเธอได้แล้วพอมาถึงสถานีเวลลี่ที่จะต้องลงนะครับนีอาก็ลุ้นว่าไซรัสจะลงที่สถานีนี้หรือเปล่าแต่แล้วนะครับไซรัสก็เดินมานั่งกับเธอแล้วก็เริ่มจับมือเธอมากุมเอาไว้เธอก็ดีใจมากนะครับที่เขากลับมาจำความรักและความรู้สึกดีๆที่มีกับเธอได้แล้วหนังก็ได้จบลง แล้วหนังเรื่องนี้นะครับก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดศูนย์ คะแนน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปในลักษณะนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับทางทีมงานนะครับหรือว่าจะช่วยสนับสนุนทางช่องโดยการสมัครเป็นสมาชิกเพียงเดือนละสามสิบห้าบาทและผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วหรือว่าเพื่อนที่ส่ง Super Thanks มาสนับสนุนทางช่องสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ